ไปหมดแล้ว ความงดงามของธารน้ำแข็งที่เคยมีในอุทยานแห่งชาติกลาเซียประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนนี้กลับมีขนาดเล็กลงมาก ในอเมริกาใต้ธารน้ำแข็งขนาดมหึมาที่ปาตาโกเนียประเทศอาร์เจนตินาเมื่อ เจ็ดสิบเก้า ปีก่อน มาถึงตอนนี้ก็มีขนาดเล็กลงมา ไม่เคยมีใครคิดว่าวันหนึ่งน้ำแข็งขั้วโลกจะละลายอย่างรวดเร็วจนทำให้หมีขั้วโลกต้องว่ายน้ำเป็นระยะทางยาวไกลเพื่อหาอาหารและเสี่ยงอันตรายมากขึ้น เชื่อกันว่านี่คือผลกระทบจากภาวะโลกร้อน ปัญหาสภาพภูมิอากาศที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ คำพยากรณ์ของนักวิทยาศาสตร์ที่เราอาจนึกภาพไม่ออกได้เกิดขึ้นแล้ว อุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทำให้ชาวจีนกว่า สามล้านคนต้องไร้ที่อยู่อาศัย บ้านเรือนมากกว่า ห้าแสนห้าพัน หลังคาเรือนถูกทำลาย และพื้นที่ทางการเกษตรหลายหมื่นไร่จมอยู่ใต้น้ำ ชาวอินเดียกว่า หนึ่งพัน คนในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ต้องเสียชีวิตเนื่องจากอุณหภูมิที่พุ่งสูงขึ้นถึง สี่สิบเก้า องศาเซลเซียส คลื่นความร้อนที่ฝรั่งเศสเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งหมื่นห้าพัน คน และในช่วงระยะเวลาเดียวกันนี้ทั่วทั้งยุโรปมีผู้เสียชีวิตประมาณ สามหมื่นห้าพัน คน เนื่องมาจากอุณหภูมิสูงขึ้นกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลายาวนานถึง สอง สัปดาห์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พายุไต้ฝุ่นพัดถล่มญี่ปุ่นถึง สิบ ลูกในปีเดียว นับเป็นความเสียหายครั้งรุนแรงที่สุดในรอบกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา จะเกิดอะไรขึ้นหากเรายังวางเฉยปล่อยให้อุณหภูมิโลกสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
ถ้าเกิดปรากฏการณ์ที่น้ำแข็งละลาย น้ำแข็งทางขั้วโลกละลาย น้ำแข็งที่บนเกาะกรีนแลนด์ละลาย ตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดประเด็นแรกคือว่าปริมาณน้ำในมหาสมุทรก็จะเพิ่มสูงขึ้น เราก็มีโอกาสซึ่งจะเจอว่าน้ำก็จะท่วมชายฝั่ง แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาจริง ต่อให้น้ำสูงขึ้นมาแค่เมตรเดียว เราก็ลำบากแล้ว เพราะว่าพื้นที่ชายฝั่งก็จะหายไป อย่างตอนนี้เราพบปัญหาของชายทะเลบางขุนเทียน ซึ่งระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นมาบ้าง หรือว่าพื้นที่ทรุดตัวลงไปเนี่ยทำให้พื้นที่เสียหายไปเยอะ แล้วก็ความรุนแรงของเรื่องพวกนี้ก็จะมากขึ้นมากขึ้นนะตามปริมาณของน้ำแข็งซึ่งละลายออกไป
อะไรคือต้นเหตุของความเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในรอบสิบปี คำตอบคือมนุษย์ ในช่วงเวลาเพียงไม่ถึงชั่วอายุของคนคนหนึ่ง มนุษย์ทำอะไรและทำอย่างไร โลกของเราจึงเปลี่ยนแปลงไปมากถึงเพียงนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ประชากรบนโลกมีอยู่เพียง สองพันเก้าร้อย ล้านคน หลังจากนั้น ห้าสิบ ปี จำนวนประชากรบนโลกก็พุ่งสูงขึ้นถึง หกพันเจ็ดร้อย ล้านคนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เมื่อประชากรโลกเพิ่มขึ้นกว่าเท่าตัว ความต้องการอาหารและทรัพยากรต่างๆจึงมากขึ้นเป็นเงาตามตัว ทำให้เกิดความต้องการใช้พลังงานเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าสำหรับภาคอุตสาหกรรม และในการคมนาคมขนส่ง ซึ่งพลังงานส่วนใหญ่นั้นมาจากการเผาผลาญน้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติและถ่านหิน ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปริมาณมหาศาลจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงดังกล่าว สะสมอยู่ในชั้นบรรยากาศเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้น และเป็นที่มาของความเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง และนับวันจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จากการศึกษาพบว่าป่าไม้เป็นแหล่งสะสมคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมาก ดังนั้นเมื่อเราถางป่าไม้จึงเท่ากับว่า แหล่งสะสมคาร์บอนและดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาติก็หมดไปด้วย ทั้งหมดจึงเป็นคำอธิบายว่าป่าไม้ต้นไม้ช่วยบรรเทาวิกฤตโลกร้อนได้อย่างไร จะเกิดอะไรขึ้นหากเรายังปล่อยให้โลกของเราร้อนขึ้นเรื่อยๆ
As an attractive market-based approach to limiting greenhouse gas emissions.
จากรายงานการ ประเมินครั้งที่ สามของคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าโดยการ เปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
The object is to provide incentives
หรือ ไอ พี ซี ซีพบว่า
producers and consumers.
อุณหภูมิที่สูงขึ้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในรูปแบบต่างๆที่กำลังส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์สัตว์และพืชในทุกหนทุกแห่ง หลายประเทศในโลกกำลังเผชิญกับสภาพอากาศเลวร้าย ตุรกีต้องเผชิญกับคลื่นความร้อน สี่สิบสอง องศาเซลเซียส ซึ่งถือเป็นวันที่ร้อนที่สุดในรอบ เจ็ดสิบแปด ปี ปากีสถานต้องอพยพประชาชนหลายพันคนหนีพายุไซโคลนที่พัดถล่มชายฝั่งอย่างหนัก ที่รัฐเท็กซัสสหรัฐอเมริกา พายุฝนพัดกระหน่ำทำให้เมืองหลายเมืองจมอยู่ใต้น้ำภายในวันเดียว ในขณะที่อังกฤษต้องเผชิญกับฝนที่ตกหนักในตอนเหนือจนเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ที่สุดในช่วงหลายปีที่ผ่านมา นี่อาจเป็นสัญญาณหนึ่งที่กำลังบ่งชี้ถึงสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างหนัก ภัยพิบัติที่รุนแรงกว่าที่เคยเป็น และอาจกลายเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำนับแต่นี้ไป แม้คนไทยจะยังไม่ประสบภัยพิบัติร้ายแรงเหมือนกับประเทศอื่นๆ แต่จากสถิติอุณหภูมิสูงสุดที่ผ่านมา อุณหภูมิของประเทศไทยมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นเรื่อยๆ ผลกระทบจากภาวะโลกร้อนที่เห็นผลชัดเจนที่สุดก็คือปรากฏการณ์ปะการังฟอกขาว ฤดูร้อนของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ในทะเลฝั่งอ่าวไทยเป็นปีที่น้ำทะเลร้อนขึ้นอย่างผิดปกติ ได้ก่อให้เกิดปะการังฟอกขาวเป็นวงกว้างทั่วทั้งอ่าวไทยตั้งแต่จันทบุรีระยองชลบุรีชุมพรและสุราษฎร์ธานี นับเป็นความสูญเสียรุนแรงที่เกิดขึ้นกับทรัพยากรทางทะเลอย่างกว้างขวางที่สุดเท่าที่เคยมีมา ในเมืองไทยปัญหาพื้นที่ชายฝั่งทะเลถูกกัดเซาะไม่ได้มีแต่ที่บ้านขุนสมุทรจีนจังหวัดสมุทรปราการเท่านั้น อุณหภูมิของน้ำทะเลที่สูงขึ้นส่งผลให้ลมมรสุมมีความรุนแรงและมีอิทธิพลมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงทิศทางของกระแสลมและกระแสน้ำให้เข้ามาปะทะชายฝั่ง นักธรณีวิทยาระบุว่าพื้นที่ชายฝั่งของแหลมตะลุมพุกจังหวัดนครศรีธรรมราชก็อาจหายไปจากแผนที่ประเทศไทยในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า ทุกๆปีตลอดแนวชายฝั่งทะเลของแหลมตะลุมพุกจะถูกน้ำทะเลกัดเซาะประมาณปีละแปดเมตร ผลกระทบที่เกิดขึ้นสร้างความเสียหายอย่างมากต่อชุมชนชายฝั่ง เจ้าของบ้านต้องละทิ้งบ้านเรือนผืนดินที่เคยเป็นที่ทำกินจมหายไปในทะเล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คนไทยต้องประสบภาวะภัยแล้งครั้งใหญ่ในรอบ ห้าสิบ ปี ผลผลิตข้าวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ลดลงกว่าที่เคยเก็บเกี่ยวได้กว่า สิบเปอร์เซ็นต์ พื้นที่เกษตรกรรมประมาณ ห้า ล้านไร่ในจังหวัดนครราชสีมาได้รับความเสียหายเนื่องจากความแห้งเหือดของน้ำในเขื่อนลำตะคองที่กินระยะเวลายาวนานจนทำให้ประชาชนหลายล้านคนได้รับความเดือดร้อน ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า อิทธิพลพายุช้างสารจากเวียดนามเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทย ฝนที่ตกหนักติดต่อกันหลายวันทำให้ สามสิบหก จังหวัดทั่วประเทศเกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากเสียหายไปกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท และล่าสุดหลังจากอุทกภัยเพียงหกเดือน ชาวนาในพื้นที่ภาคกลางต้องสูญเสียอีกครั้งเมื่อฤดูร้อนที่เคยเป็นช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวกลับมีฝนตกติดต่อกันหลายวันจนน้ำท่วมนาข้าวในที่สุด ปิดจอคอมพิวเตอร์ช่วงพักกลางวัน ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ปีละ สิบห้า กิโลกรัม ปรับอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศให้สูงขึ้น หนึ่ง องศาเซลเซียส ช่วยลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ปีละ สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัม หันมาใช้หลอดประหยัดพลังงานแทนหลอดไส้สีดวง ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ปีละ สามร้อยสี่สิบสาม กิโลกรัม ปิดโทรทัศน์เมื่อไม่ดูวันละ หนึ่ง ชั่วโมง ก็ลดไปได้อีกปีละ สี่สิบ กิโลกรัม วางตู้เย็นให้ห่างจากผนังด้านหลังและด้านข้างอย่างน้อย สิบห้า เซนติเมตร สามารถลดได้ปีละ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด กิโลกรัม ถ้าเราใช้รถยนต์ให้น้อยลงเพียงวันละ สอง กิโลเมตร ก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อปี